สบายดีพี่น้อง
สบายดีมื้อนี้เฮาก็สิไปไปใส่กับ
มื้อนี้ก็พา พาสะอิงไปใส่กราฟนะ
เออ ไปใส่อยู่ภาคหวยคือเก่าเนาะ
ใส่บักขวยแถวแถวเก่าน่ะ
แถวเก่า อืมกับกับ
กลับประมาณสักสอง
ร่วมร่วมเออ ร่วมกับกับสองเนาะ
ได้กว่าเก่า
ไป
ไปเลย
ตอนนี้กำลังสิออกนอกบ้านเนาะพี่เนาะ
รถรถที่ไปอาคันเดิม
กับรวมระเบิดกะมีสองหลังเนาะ
คันเก่า
ไปใส่แถวเก่าแหละพี่เนาะ หาคนละห้องสิเนาะ ก็ใกล้ๆเดียวกันเนาะ ตอนนี้เขากำลังเขาก็มาหอดบอลเก่าเลยเนาะพี่เนาะหอดบอลครัวบอลเก่าเนาะ ที่ไปใส่แบบแถวเก่าแหละมื้อนี้ก็
แบบมันด้วยกันนะแบบแถวเล่นเก่านะ
เออใส่อันแถวหักหักห้อง
ห้องห้องใหม่
ห้องใหม่ ไปลุ้นกันเนาะพี่เนาะมื้อนี้มันก็สิมานคือมื้อนั้นอยู่บ่เนาะ เพราะว่ามันสิมานคือมื้อนั้นอยู่บ่ มื้อนี้ก็กลับรวมทั้งเบิดก็ ทั้งสองหลังเนาะบ่ปานมีสิบหลังเนาะ บ่พ่วงใส่สิบสองหลังเนาะพี่เนาะ
ว่าไว้สีนี้นะ
เพื่อสิมานกว่าเนาะ ใส่แข่งกันเนาะ หาหลาหาหลาคือเก่าเนาะพี่เนาะ สายหลาเนาะต้องหลา พี่น้องพี่น้องตอนนี้เห็นทั้งเล็บแมวทั้งกระทันเนาะพี่น้อง ตอนนี้นะ เอาเล็บแมวกันบ่
น่ารู้ค่ะ
มันยังไม่ได้สุกข้างนอกพี่น้อง
ไอ้เหี้ย
มันยังเขียวอยู่เนาะ ไหนมันเนาะ
เออ
มันยังมือเหือมอยู่
มึงเบิ่งแถวลานเปล่า
บ่ หากินกระทันกันพี่น้อง แบะกินเบิดอะพี่น้อง แบะกินเบิดปลาแล้วพี่น้องตอนนี้ แบะมันก็มักเนาะกระทันเนาะ มันแนวหวานนะพี่น้อง หวานน้ำสมมันมักเนาะ เห็นแล้วพี่น้องมาหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
เห็นแล้วมาหนึ่งพี่น้อง
มันจะซ่อนผมเหรอครับ
นี่ กระทันเนาะ อืมแซ่บ
อืม
เอาเมื่อกินกับเจียวแซ่บเลยพี่น้อง อำลำเลยเนาะ อืม เอาปลาได้ อืมเนาะ มันทานชูขักเนาะ
เรื่องทุกข์ครับ
อืมตอนนี้เริ่มจาก เหลืองๆแล้วพี่น้อง
เริ่มอยากเป็นเมียเรือฮะ
อืม คือมันใหญ่เหลืองแล้วเนาะ อืมพี่น้อง
ทุกอย่าง
อืมโก้มันก็ใหญ่เติมเนาะ เบะเบะมาอันนี้เลยนะพี่น้อง ลงแมนแบะ แบะกินเนาะ แบะก็งามเนาะ ตอนนี้กำลังสำรวจเนาะพี่น้องสำรวจแบบทางหนูเนาะ ว่าเป็นตาใส่ให้บ่เป็นตาเนาะ บ่ปานยังหาเลาะใส่หาอยู่
อืมแม่น นั่น
นี่พี่น้อง
เนาะเห็นแล้ว ทางสายบอลสีใส เด้ เดี๋ยวปลาเตอร์หน่อยเนาะ
บ่ปานบ่สิใส่เหือหายบ่หัว
เอาพวงไม่ใส่
บ่พวกมันอยู่แล้วเนาะพี่น้อง อ่าฮะ
เอาไปใหม่
ใบไม้ก่อนพี่น้อง หนูมันลึงเนาะมันต้องหาใบไม้เนาะ ใส่เพื่อบ่ให้มันหูครับเนาะ พกหูเนาะ
ได้ใบใหม่เนาะ
เห็นแล้วเนาะ
ดิ
ลงหาง
ลงวางใส่
ลงวางใจพี่เนาะ มาลุ้นกันเนาะพี่น้องอื่นว่ามันเป็นอะไรเนาะ ก็คือเก่าเนาะพี่เนาะอัน แนวอันนี้มันเนาะ
กระปู
ก็กับ
ห้ำ
เอาเอากับปูใส่กับห่ำเนาะห่ำกับเขาเนาะ
เวลาเขาขุดเอาของสาวนะ เป็นปลาเตย
โอเตอร์ แกะมือบนเก่าเนาะพี่เนาะ ตอนนั้นก็ มันมันกับมานหายแล้วเนาะเทือนหนึ่งเนาะนี่เนาะ หลังหนึ่งเนาะ ถือนู่นำเนาะ ไอ้บ่ปานใส่บัดนี้
เห็นเห็นนู่นนะ
เพิ่นสิมานคือบ่บวงอยู่เนาะ บ่นี้เลยพี่เนาะ บ่อนี่แหละ เคยถือเยอะเนาะ ให้บ่ปานใส่เพราะมันสิมาเนี่ยบ่มาเนาะ
ประมาณเนาะไปเลย
มาลุ้นกันเนาะมื้ออื่นเนาะพี่เนาะ ว่าสิมันให้เพิ่นอยู่บ่ มาลุ้นกันเนาะพี่น้องมื้ออื่นเพิ่นกำลังหาเนาะบ่ปาน
ลองมาอีกเนาะ
ต้องลองเบิ่งเนาะเผื่อว่ามันแข็งหรือบ่แข็งได้ ได้ทีได้ทางมันก็ใส่ได้เนาะพี่น้อง เนาะแถวนี้ มาใส่มาใส่คือเก่าเนาะ ไปหากันต่อพี่น้อง บ่ปานใส่แล้วเนาะหลังหนึ่งเนาะ เป็นสองหลังเลยเนาะรวมทั้งเบิดเนาะ หาใส่ได้สองหลังเนาะ เอาพี่น้อง บอนใส่บอนบ่พวงใส่เรือสองหลังถือบ่สองเนาะนี่เนาะ ถือเรียนติดเลยเนาะ
ต้มพอได้หรอจ๊ะ ไม่ต้มพอ
อืมห้อยตีนพี่เนาะ
ต้มพอ
ยังคือเก่าเนาะพี่เนาะ
ไม่ไปอีก
ห้อยเที่ยวห้อยเที่ยวเปลี่ยนเลยเนาะ บาดนี้เปลี่ยนคนเนาะพี่เนาะให้บ่ปานใส่เนาะ เอาเป็นสิมาคือบ่บวงอยู่เนาะ ใบไม้ใส่กันเนาะพี่เนาะ
เปลี่ยนชื่อเนาะ
ใบจำพอกับใบน้อยๆเนาะบ่โปกฮอดครับเนาะ
โอ้ ก็หลั่นไวอยู่เติบเลย
เดี๋ยวนี้ก็ บ่หนาวเลยเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวนี้ก็อยากร้อนเติบแล้วเนาะ มันก็สิเบิดยามหนาวเลยเนาะ
หมุดเนาะ เปลี่ยนใส่ลงมาหมุดหมุด
มดแดงเนาะ
เลี้ยงไผ่
หาของใส่บอลมาไปเนาะพี่เนาะ
นั่นหมุด
บอลหันมันมีหมดเนาะ
หมุดมาจื้อเขา
ถ้าหมดจื้อแล้วนูนบ่อยากกินเนาะ เป็นหมองใส่เนาะพี่น้องเนี่ย
ใส่ซ้ำหลังนี้เราประมาณใส่เนาะ
ทาง ทางมันลงมาแถวนี้มันพี่น้อง
ประมาณใส่ซ้ำหลังนี้
เป็นแปลนเนาะ
ห้าใส่ซ้ำหลังนี้
เป็นแปลนเบิดเนาะพี่น้อง มันเที่ยวเป็นหองไว้เนาะ ย่านหนูน้ำคือเก่าพี่น้อง หนูน้ำมักอยู่แถวกอเตยเนาะ แถวกอเตยไก่แคมน้ำแม่นหนูน้ำหนูน้ำมันโตน้อยกว่าหนูท้องขาวเนาะหนูท้องขาวตัวใหญ่กว่าเนาะ
เที่ยงเนี่ย นี่ได้ หาคนมันเนาะหนูหนักเนาะ
หนูน้ำแต่หนูน้ำมันมันเนาะ มันกว่าหนูท้องขาวเพราะว่ามันกินแต่กระปูเนาะ โอ้ยตีนเนาะ มันมักเที่ยวตามแคมน้ำเนาะหนูน้ำเนาะ หอยมันเที่ยวมาฮะ ทางกลับบ่อปานเนาะ บ่อปานใส่นี่ มื้ออื่นมาลุ้นกันเนาะว่ามันสิมาหรือบ่มาเนาะหลังที่ที่สี่เนาะ เห็นแหละพี่น้องห้อยมันลงเนี่ย ห้อยเที่ยวลงมาเนาะเห็นห้อยตีนเนาะ เป็นหูเป็นหูหูขึ้นไปขึ้นถึงเลยเนาะ ทางมันลงมา ให้บ่อปานใส่น้อยนี่เนาะ ให้บ่อปานโซซีมือเนาะ ไก่ไก่หนามเลยเนาะ ไก่น้องน้ำ
ฮะ
หาเลาะหากันต่อพี่เนาะ ที่บ่ปานบ่ปานใส่นะ ทางมันนะพี่เนาะ ทางมันเป็นเล่าไป
อู้ก็หอย อืม ไม่ใช่
อืมปลาขอนพี่เนาะ อืมปลาซิวเนาะ
ดิ
มันบ่อนอยู่หยิบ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  เป็นไงพี่เนาะ หอยหนูน่ะ หอยหนูน้อยหนูใหญ่เนาะหลูมันเนาะบางทีเที่ยวตามแม่มันเนาะ ตามกฎแม่มันเนาะ หนูหนำเนาะบางบาง บางที่กับหนูหนำ พอห้อยตีมันหน่อยเนาะพี่เนาะทีนี้อีกแล้วพี่เนาะ ทางมันก็คักอยู่เนาะบ่บานใส่หลังจุดท้ายเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะพี่เนาะ มื้ออื่นมาหับส้มได้เนาะ มื้ออื่นว่ามันสิมาหายบ่ปานเนาะ มาลุ้นกันพี่น้องมื้ออื่น เป็นไงพี่น้อง หูหนู หูหนูหนำหูหนูหนำเนาะพี่น้อง ไว้หนูหนำเนาะอันนี้เนาะ
อู้เด็กนี่นะใส่ผีใช่ไหม
นี่ ห้อยเท้ามันออกมาเนาะพี่น้อง
เนี่ย
อืม อืม สามลังเนาะพี่น้อง ขอโทษหลายเนาะที่บ่ได้ถ่ายอัน
ให้พี่น้องเบิ่ง
ให้พี่น้องเบิ่งเนาะอัน เพราะว่ามันสิใกล้สิค่ำเลยเนาะพี่น้องตะเว็นก็เริ่มสิตกเลยเนาะ ตอนนี้ก็ ประมาณห้าโมงปลายแล้วนะพี่น้อง
ไปเจอบ้าง
เข้ามาไกลเต๋อเนาะพี่น้อง
ไปหนึ่งด้วยนะ
เกือบ ประมาณอันนี้ใส่ก็ประมาณจักเมตรวะเออจักหลักวะ ปาน
มันสิบสิบลัก
อืม
กว่า
บ่หัวสองสามหลักบ่วะ ประมาณสองสามหลักนี่แหละ
ไอ้เหี้ย
จัก
มัน
เอามาต้มเลยเนาะป้อปาน ไก่นี่
ตบเพื่อสุขสุขคนนะ
หาไหลจับ จับต้มชูนพี่น้องกินบ่เนาะ
ไปปูสุขคนสุขคน
ไก่เขาเจ้าเนาะพี่น้อง เขาเจ้าเลี้ยงเขาเจ้ามาเลี้ยงตามทุ่งนาเนาะ เดี๋ยวนี้อากาศดีเนาะบ่หนาวบ่ร้อนเนาะปานกลางเนาะ ตอนนี้
บริป่านกลางเหาะเลย
<laughs> ร้อนเลยเหรอ เฮาก็งูมาใส่บอลที่เฮาใส่ไปแล้วพี่น้อง ตอนลันลันกลับเฮาเนาะสองหลังเนาะแถวนี้ล่ะ เฮาก็มาใส่ต่อเนาะยังเหลือสามหลังเนาะ มันไกลโพดมันไกลโพดว่าสิไปทางหน้าบ่ปานเนาะ ไก่ก็หลายเนาะพี่น้องแถวนี้เนาะ หาบัวใส่ข่อยเนี่ยบ่ปาน จะใส่มันน่ะตีมันเนาะหนูตรงขาวเนาะพี่น้อง ห้อยหนูตรงขาวเนาะไงห้อยใหญ่นะ ห้อยตีนนะ
เนี่ย
ก็ไก่มองกลับอันที่อันลานเปาเลยเนาะพี่น้อง
ดู
อยู่หันเนาะไก่เดียวกันเลยเนาะ ทั้งห้อยไก่ทั้งห้อยหนูเนาะพี่น้อง หนูขาวลายเนาะ เดี๋ยวทำหลังยังเหลือสองหลังอยู่ถ่ายเนาะพี่น้อง มาลุ้นกันเนาะว่ามันสิมานหรือบ่มานเนาะมื้ออื่นเนาะ มันสิมานหรือบ่มานเนาะ พี่น้องเห็นแล้วพี่น้อง มาใส่หลังอยู่ถ่ายเฮา ปลาติ
ไม่เป็นอ่ะ
ปลาตกอีกคักเนาะ
ใช่เลย
หลังอยู่ถ่ายเฮาต้อง เห็นอีกแล้ว ปลาโขนนะพี่น้อง บางทีก็มีปลาใหญ่เนาะมืออื่นมองห้าจีหุ่มเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สีคำแล้วเนาะพี่น้องตะเว้นก็จิตกดินแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็กำลังสิเมื่อเนาะ
มันคำกูเก่านะถ้าสาย
หืม
มันสายเว้น
อืม ตะเว้นก็เขาสิตกดินแล้วเนาะ
ถืออยู่ว่า
เงินถือพี่น้อง อืมหมานให้ล้างที่หนึ่งเลย ล้างที่หนึ่งหมานให้เลยเนาะ
เจ้าทั้งลูก
รู้นะ
อืม
เจ้าจ้าโซ่น อ่าพี่น้อง
รู้รู้เย็นอ่ะรู้
อืม
ของพี่พวง
หนักบ่
นู่นนำ
โอ้
หนูหนาบ่พี่น้องเนี่ย
ถือนู่นนำ
รู้หนักเลย
ของไว้น่ะ
ของบ่พวงเองใส่นี่
ของบ่พวงเนาะ
โอ้หัวใจ
หมาน ล้างที่สองเนาะ มันหลุดกันเนาะว่าสิหมานให้อยู่เนาะ ของบ่ปากเนาะอ๋อคนหลักว่ะ คนหลักกะลีป่ะเนี่ย ที่สามเนาะพี่น้อง คนหลักเนาะตอนนั้นเนาะ เงินถือพี่น้อง อืมถืออีกเนาะพี่น้อง
ของไผ่น่ะ
ของบ่ปานเนาะใส่น่ะล้างนั่นน่ะมีคนหลักเนาะพี่น้อง ล้างที่สองน่ะ ถือให้อีกตะกี้ถือนี่เนาะพี่น้อง
ไม่เปลี่ยนได้
มาเปลี่ยนหมองใส่ถือที่นี่เนาะ
อยู่อีก
อืมบ่บานมัน ที่บ่ปานเนาะมัน ไอ้นี่บ่บาน ไว้งุ่มเบิ่งปลาขอนเลยวะ ปลาขอนยังว่ามีอยู่ยัง ที่ประมาณใส่นั่นนี่เนาะ บ่มาอันสนองพี่น้อง บ่วานใส่อีกหน่อยนี่นะพี่น้อง ล่างนี้สิมาให้เพิ่นอยู่บ่เนาะมาลุ้นนำเพิ่นเนาะ บ่มานี่เลยพี่น้อง ปลาโขนหนีหลายเนาะ ว่าสิงุ่มเนาะมันหนาวเนาะ มาครับสวัสดี มาที่ประปานใส่กับปลาผัวนี่เนาะ หายามของปลาผัวเนาะของปลาปานให้เพิ่นเองเนาะ โอ้ถือหนูสิ่งพี่เนาะ หนูสิ่งยังมากินเนาะ ถือหนูสิ่ง มาเบิ่งกันเนาะ ปลาปานใส่ในนี้เนาะ ปลาปานใส่เป็นไงเนาะ ว่ามันสิติดให้เพิ่นอยู่ อืมบ่ถือพี่เนาะ กายหอดกลับ ปลาปานใส่หอมประมาณเนาะบ่ผงใส่มัน ปวดคักเนาะพี่เนาะ เป็นหูหลึงหลายเนาะมันเลยบ่ บ่กินบ่ถือเนาะ ห้อยก็ทางเป็นแปลนนะ บ่ถือให้เสียเนาะ ทางนี้ก็บ่ถือของบ่ปาน มาที่ของบ่พวงใส่เนาะนี่ มันสิถือให้อีบ่พี่เนาะ มาลุ้นกันเนาะ มาลุ้นกันเลยพี่น้อง บ่ถืออีพี่น้อง ทางนะความคักเนาะ
นี่เนาะพี่น้องที่เพิ่นกำลังย่าง ย่างอีกเจ็บแปดล้างจนนะฮะก็ได้หนูสองโตสามโตทั้งหนูสิ่ง ให้ได้สามโตทั้งหนูสิ่ง มาตั้งไก่เพิ่นนะเห็นเห็นทางว่าคักก็บ่ถือ เห็นทางว่าคักก็บ่ถือเพิ่นว่า อืม จึงกำลังยางกันเนาะ ไงถุงหน้า ใช่ใช่ ถืออยู่บ่ ฮะ กินกับปูมด แต่มันบ่เข้า
กลัวจน
ใช่
ลาย
บ่ถือพี่น้อง
นี่หดกล้วยพี่น้อง เต็มเลยมันหนับ
มันหนักมันจะกล้วยมันที่มัน ไม่ถือก็พี่ อันนี้ห้อยเขาจะมาเอาเตยพี่น้องไปตำสาด เอาเตยไปตำสาดเดี๋ยวก็เตยสีเขียว โอ้ สีกระหลายเลยมันนี่นะมาถือ
นี่ยุดนั่งมัน
ใช่ ถือถือว่า อ่ะฮะมา
มาเนาะ
ฮะเสียมาโซ่ดู
สามหลังสุดท้าย
อ่า
หนูหนับ
เสียมาสู้ไกลๆนี่ก่อน
กูหันตึงกด
น้ำเต็มกูเนาะ
จ้ะ
หนูหนับนั่นเลย
เป็นเป็นหนามาเด้อเป็นลังเออ หนูหนาพี่น้องตัวนี้ เป็นหน่อยอีกด้วยหนึ่ง สวยพี่น้องเบิ่งห้ามจนกดหมดแล้วกันอ่ะ
ยัง
ยังอยู่เนาะพี่น้อง
ยังเหลือสามสี่หลัง
เดี๋ยวสันทีหลังกันได้จักตัวละสามเนาะ
สามตัว
ไป
ประมาณที่
ไปต่อ ไปต่อจ้ะพี่น้อง อุ้ยท้องฟ้า ท้องฟ้ากำลังตะเวนกำลังสีขึ้นพี่น้อง ทุ่งนายามเช้า ทางไหนสามสี่ตัว ทางนู้นซิ่ง มันก็เป็นบางกราฟคือกันได้พี่น้องบางตัวมันก็ว่าถือเนาะเห็นทางว่าอยู่แต่ว่ามันบ่เขา มันอาจสิลึงหมายว่าคนมาใส่ อยากบอกให้รู้ กวางใส่อาหารวะ เป็นดะ มันไหมจ๊ะ มันบ่ กับข้าเจ้า กับข้าเจ้าน่ะบ่ต้องเอาบ่แม่นของเฮา ไม่ใช่ของเรา ผู้เขาจะเฮ็ดสุ่มนี่พี่น้อง <laughs> สุ่มไปเนี่ยแต่เตะเป็นเพื่อนเขาจะปัน ที่มา
เอาเสียหลังหนึ่ง
ว่าถือ โอ้ใส่ในกอไผ่ ว่าถือพี่น้องเขานะ
เมื่อตอน เลือกกับ
กักที่เป็นเสียหลังหนึ่งที่มันกำลังหาอยู่เนาะ อืมบ่เห็นหรอกร่างแหละลังหนึ่ง
ไม่ไหว
โอ้พี่น้องคือมันสิสรุปผลงานให้เบิ่งเด้อจ้ามันนี่
เรื่องว่าของอ่ะ
<laughs> ถอกเด็กเก็บใส่คือเก่าเด้อ
เออ
จ้าจักโต
สามตัวเนาะ
สามตัว
อ้าวหมาอยู่เนาะเป็นน้ำมีดินมาอยากได้สามตัว
ปะปานผูถูกสามเลย
อืมบ่ป่ะ
ห้องปานทอง
บ่ป่ะถือ
ตัวนี้เหรอ
ลังหนึ่ง
โอ้นี่หนึ่ง
นี่
นะเขา
สองเอามาห้ามจ้ะนะ
อ้าวยังแล้วเลย
จอยเลย จอยก็มูละอืมคำเตือน
ปานทองที่ได้จอยอ่ะสามตัวนะพี่น้อง ผลงานกบ
รู้เลยนะ
กลับจากหลัง นู้เบีย
ครับสองหลังเสียหลังหนึ่ง
นู้หนาม กลับจะสองเสียหลังหนึ่งนะพี่น้องทีมงานสายหลาใช่เพิ่น
ตัวใหญ่ยักษ์ถือหน่อย
อืม
ก็จะหลัก
อ่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่น้อง
อ่ะ
ต้องแบบนี้เด้อ ฝากติดตาม
ฝากติดตามเป็นกำลังใจเพื่อนในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์
อืม
พี่น้องนี่เนาะ สรุปผลงานที่มันก็ได้สามตัวซีทั้งหนูซิง
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้เด้อพี่น้องถ้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานสายหลานในเด้อเป็นกำลังใจให้ช่วยเพื่อนในเด้อ
อืม
นี่เนาะหนูชื่อเพื่อนก็ดีเบิ่ง
ละตลอดเนาะ
นี่เนาะหนูชื่อเพื่อนในนี่นี่ พอกันในคลิปหน้านะทุกคน สบาย
สวัสดี
บ๊ายบาย